จะบอกเพื่อนๆว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษกับ FBS มาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสมัคร FBS นะคะ ภายใต้ลิงก์ของเรานะ เรามีโปรโมชั่นสุดคุ้มมาให้เพื่อนๆ ลองฟังดูก่อนนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเพื่อนๆเริ่มฝากที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ เพื่อนๆจะได้เสื้อยืด FBS นะคะ เนื้อผ้าดีๆสุดเท่ไปใช้เลยนะคะ ฝาก สามร้อย เหรียญได้ power bank นะคะ คุณภาพเยี่ยมมากจาก Xiaomi นั่นเอง และถ้าฝาก หนึ่งพัน เหรียญขึ้นไปนะคะ ได้ครบหมดเลยเสื้อหมวกร่มพรีเมียมนะคะ แล้วก็ได้สิทธิพิเศษในการรัน อี เอ ฟรีนะคะ กับเรานะคะ โดยไม่ต้องเสียค่า วี พี เอส เพราะเราจะเป็นคนรันให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะ ได้ของแถมจากการฝากเงิน ซึ่งปกติเพื่อนๆก็ฝากเทรดกันอยู่แล้วถูกไหมคะ นอกจากนี้เรายังมีทางเลือกให้กับเพื่อนๆอีกก็คือเพื่อนๆนะคะ หลังจากฝากเงินเพื่อนๆได้เข้าห้อง Signal ของเรานะคะ ฟรี หนึ่ง เดือนเต็มๆนะคะ ซึ่งห้อง Signal เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีการวางแผนเทรดประจำวันให้กับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เป็นการเทรดทองนะคะ ซึ่งความแม่นยำเนี่ยเพื่อนๆสามารถติดตามเราก็พอจะรู้ว่าแม่นยำประมาณไหนนะคะ คำว่า หนึ่ง เดือนคืออะไรนะคะ ถ้าพอร์ตยัง active อยู่เรื่อยๆ มีการเทรดนะคะ เพื่อนๆก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ แค่นั้นเองเงื่อนไขง่ายมากนะคะ นอกจากนี้ทุกการเทรดมี rebate คืนนะคะ rebate เนี่ยจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของ spread นะคะ และรวมกันเข้าทุกวันจันทร์ตอนเช้านั่นเองนะคะ พอร์ต FBS มีดีตรงไหนนะคะ ต้องบอกว่า FBS เนี่ยเปิดมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมามากกว่า สิบ ปีแล้ว และเขาไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของการฝากถอนนะคะ นอกจากนี้เขามีบัญชีที่เป็น Swap ฟรี และมีบัญชีเซ็นนะคะ น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ใช้ในการเทรด แล้วก็รัน อี เอ นั่นเองนะคะ ทำไมถึงเราเลือก FBS นะคะ อย่างแรกเลย FBS เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ที่ทำตลาดในเมืองไทยมาเกิน สิบ ปีนะคะ แล้วก็มี rebate คืนนะคะ แล้วก็มีของแถมจัดเต็มนั่นเอง ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีกับเราใช้ Partner Code นะคะ สี่หนึ่งสี่สี่เก้าหนึ่ง หรือว่าเพื่อนๆจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยเพื่อนๆ แอดไลน์ไปที่ ไลน์ แอด KruJeab Forex นะคะ จะมีแอดมินคอยช่วยเหลือตลอดนั่นเองนะคะ โอกาสพิเศษแบบนี้เรียกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ โดยการใช้พอร์ต FBS นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะ เพื่อนๆจะต้องพิจารณาในการเทรดทุกครั้งอย่างรอบคอบนะคะ ไม่งั้นอาจจะพาให้พวกเราเสียหายได้ และทุกครั้งที่ตัดสินใจเปิดพอร์ตต้องย้ำไว้เสมอเลยว่าความเสี่ยงเกิดขึ้นเมื่อเกิดการเทรดนะเพื่อนๆ ย้ำไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มวิเคราะห์กราฟกับKruJeab เพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ เราลืมแชร์ว่ะนะคะ อ้าวถ้าเกิดว่าใครเข้ามาตอนนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ สมาชิกทุกท่านนะคะ ไปนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ อืม ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วมาพูดคุยกันหน่อยนะคะ จริงๆแล้วตอนเช้าเนี่ย เอ่อ ได้บอกให้เพื่อนๆในกลุ่มเข้า follow by มาไม่แน่ใจว่าใครได้ทันหรือเปล่าเนาะนะคะอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวคงจะต้องพูดในหลายๆเรื่องนะคะ เพราะว่า เอ่อ เมื่อวานนี้นะคะ ก็มีประเด็นสำคัญของนายเจอโรม พาวเวลที่พูดอยู่นะคะ เอ่อ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในกลุ่มเนี่ย เราก็ได้อธิบายให้ไปแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เอางง อ่ะ มา เอ่อ จากการสรุปนะคะ ในส่วนของคำปราศัยของนายเจอโรม พาวเวลเมื่อวานนี้นะ ก็สิ่งที่เขาพูดนะคะ ก็จะต้องบอกว่า มีใจความสำคัญนะคะ ก็คือภาวะเศรษฐกิจที่ท้าทาย เอ่อ นายเจอโรม พาวเวลเนี่ยยอมรับนะคะ ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยกำลังเผชิญความท้าทายเป็นอย่างมากนะคะ ทั้งการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ที่นำไปสู่การว่างงานสูงนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยภาวะเงินเฟ้อที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะ การดำเนินการของนโยบาย การดำเนินนโยบายของเฟดเนี่ยเขาได้กล่าวถึงการตอบตอบสนองที่แข็งขันของเฟดนะคะ ซึ่งช่วยป้องกันภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยอย่างรุนแรงได้ อันนี้โฆษณาตัวเองเนาะ อย่างไรก็ตามนะคะ เขายอมรับว่าคนอเมริกาโดยคนอเมริกันโดยเฉลี่ยเนี่ยยังคงเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจนะคะ โดยเฉพาะค่าจ้างที่แท้จริงที่ยังคงนิ่งและค่าที่อยู่อาศัยที่สูง หมายถึงว่าการจ้างงานดูแย่แหละนะคะ รวมถึงค่า เอ่อที่อยู่อาศัยเนี่ยก็แพงนะคะ ความอิสระของเฟดนะคะ นายเจอโรม พาวเวลเนี่ยยังคงเน้นย้ำถึงความเป็นอิสระของเฟดในการตัดสินใจ ในเรื่องของการพิจารณาข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดในส่วนของสิ่งที่นายเจอโรมพูดเนาะแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นหน้าตาเจอโรมหน่อยนะคะอ่ะ ทีนี้นะคะ คือเขาบอกว่าเขาให้เชื่อมั่นนะคะว่าการพิจารณาหรือการตัดสินใจของเฟดเนี่ยไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลทางการเมืองนะคะ เพื่อบรรลุเป้าหมายหลักสองประการคือ หนึ่งแหละการจ้างงานสูงสุดและเสถียรภาพด้านราคา เราต้องบอกนะปกติเขาจะไม่ได้พูดตรงนี้นะคะว่าในเรื่องของการจ้างงานหรืออะไรเงี้ยเขาจะพูดในเรื่องของเงินเฟ้อเป็นหลัก ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะคะเขายอมรับถึงความไม่แน่นอนในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจแล้วก็เฟดเนี่ยใช้แนวทางการบริหารความเสี่ยงในการดำเนินนโยบายนะคะ ประเด็นนะคะต่อมาที่เราจะดูก็คือประเด็นที่จะส่งผลต่อราคาทองคำนะคะคำปราคำปราศัยของนายเจอโรมพาวเวลเนี่ยมีผลต่อราคาทองคำในหลายมิตินะคะทิศทางของอัตราดอกเบี้ยการที่พาเวล เปลี่ยนคำพูดนิดหน่อยว่าจะมุ่งเน้นที่จะควบคุมเงินเฟ้อนะคะอาจจะตีความได้ว่าเฟดเนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปนะคะซึ่งโดยทั่วไปแล้วเป็นปัจจัยลบต่อทองคำนะคะ นั่นแหละราคาทองคำก็เลยกดลงมาคือเหมือนกับว่าเขายังคงบอกว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันสูงเนี่ยเขาก็ยังจะต้องควบคุมอยู่นะถัดมาคือความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจนะคะแล้วก็การยอมรับถึงความท้าทายแล้วก็ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะ เอ่อทำให้นักลงทุนเนี่ยหลายๆคนนะคะมีความกังวลนะคะว่าเศรษฐกิจสรุปว่ายังไงเพราะว่านายเจอโรมก็พูดแปลกๆในลักษณะที่ว่าเอ๊ะเศรษฐกิจก็ดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยการจ้างงานก็ดูจะแย่นะคะถึงแม้ว่าเฟดจะควบคุมได้ควบคุมได้แบบใดงงเหมือนกันคำพูดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็จะรู้สึกว่าเออถ้าแบบเนี้ยมันอาจจะส่งผลบวกต่อทองคำเพราะว่ามันเกิดความไม่แน่นอนในเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะคะถัดมาในเรื่องของเสถียรภาพทางนโยบายเนาะนะคะเขาบอกว่าเฟดเนี่ยนะคะยังเป็นองค์กรนะคะที่อิสระอ่านะคะแล้วก็แล้วก็ทางการเมืองเนี่ยจะไม่มีผลในเรื่องการตัดสินใจของเฟดโดยเด็ดขาดอ่าอันนี้คือสิ่งที่พูดแปลว่าสามเรื่องนะคะสามเรื่องที่เขาพูด ชัดเจนสิ่งสามเรื่องที่เขาพูดชัดเจนคือหนึ่ง เขายอมรับว่าภาวะเศรษฐกิจยังอยู่ในช่วงของการท้าทายพูดง่ายๆคือเขารู้แหละว่าเศรษฐกิจมันชะลอตัวสองนะคะเขาพูดประมาณว่าการจ้างงานเนี่ยมันตกต่ำลงนะอ่านะคะสามเขาก็ยังพูดว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันยังคงสูงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องเดินหน้าในเรื่องของการควบคุมเงินเฟ้อ ต่อไปมันก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยมีการกดตัวต่ำลงนะคะสี่นะคะเขาบอกว่าเฟดเนี่ยอย่างไรก็ตามเสถียรภาพของเฟดเนี่ยยังคงเป็นอิสระจาก นักการเมืองโดยสิ้นเชิงเขามีสิทธิ์อำนาจในการตัดสินใจพวกนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการย่อตัวลงมาบ้างทีนี้คำถามถัดไปก็คือการย่อตัวของทองคำเนี่ยนะคะ มันเป็นการย่อปกติหรือไม่นะคะคำตอบก็คือมันก็คือการย่อตัวปกตินั่นแหละเพื่อนๆเพราะว่าราคาเนี่ยมันขึ้นนะคะมันมีขึ้นมันก็ต้องมีลงนะหายใจเข้ามันก็ต้องมีหายใจออกมันไม่ได้หมายถึงว่า มัน มันจะเรียกว่ายังไง มันไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย มันจะขึ้นมันก็ขึ้นไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ สิ่งที่เทรดเดอร์หลายๆคนเนี่ยมีความกังวลใจตอนนี้นะ ก็ต้องบอกว่า มันมีความกังวลใจในเรื่อง มันไม่ได้มีความกังวลใจว่าจะกด follow buy หรอกนะคะ แต่ว่ามันมีความกังวลใจในเรื่องของการที่ว่า เฮ้ย มันขึ้นแรง มันจะมีโอกาสย่อตัวแรงหรือเปล่า เออ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องพิจารณากันนะคะ ในเรื่องของมุมมองของทองคำก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการย่อแรงด้วยนะคะ โอกาสความเป็นไปได้ที่ราคาจะย่อลงไปนะคะ ก็ แนวรับนะ ยังคงเป็นแนวรับเดิม สามเจ็ดสองแปด กับ สามพันเจ็ดร้อย นะคะ สองโซนนี้จะเป็นโซนที่พวกเราอาจจะต้องเตรียมตัวว่าอาจจะลงมาได้ อาจจะลงมาได้ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นลักษณะของการเทรดแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นในลักษณะของการเทรดแบบ เอ่อ strong trend คือเทรนที่แข็งแกร่งเนี่ย มันจะไปไกลย่อสั้น ไปไกลย่อสั้น จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือหมายถึงว่า ไปเร็ว ย่อสั้น ไปเร็วนะคะ คือ strong trend นะคะ ก็คือลักษณะของ strong trend นั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราจะต้องมองนะคะ คำถามคือ เฮ้ย แบบนี้ถ้าเกิดว่ามองว่ามันมีโอกาสย่อลงมาได้เยอะๆแบบนี้ เรามีโอกาสที่จะ sell ไหม เราจะกด sell กันดีไหม ก็ต้องคำตอบก็คือแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าจะกดไหม แต่สำหรับเราเราคงไม่ เพราะว่า เพราะว่าประเด็นมันเทรนด์มันเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะคะ มันเป็นเทรนด์แข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวแหละ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปสวนเทรนด์น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้น ย่อรับนะคะ ย่อรับน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดูว่าปลอดภัยนะ เอ่อ ย่อรับน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยนะคะ จุดรับแรกนะคะ จุดรับแรกนะคะ สามเจ็ดสี่สี่ สามเจ็ดสองแปด สามพันเจ็ดร้อย ถ้าหลุด สามพันเจ็ดร้อย คัด โอเค เข้าใจบอสูนะคะ ตามนี้นะ ตามนี้นะ อ่า นะคะ อ่ะ คุณสวัสดี คุณคนึงนิดนะคะ คุณวาสนา คุณชนันชิดาสวัสดีนะคะ โยโยโย สมาชิกทุกท่านนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้องของ KruJeab นะ บวกไปแหละนะคะ บวกหนักๆ แน่ ใช่ไหม เออ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามกัน แล้วก็หวังว่าวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์เลยว่าวันนี้จะ เรียกว่า จะ ทำกำไรให้กับเพื่อนๆ แต่ระมัดระวังการย่อแรงด้วย โอเค เข้าใจบอสสูนะคะ เข้าใจตรงกันเนาะนะคะ แล้วก็ เอ่อ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวกับสัมมนาเชียงใหม่นะคะ สัมมนา สัมมนาเจียงใหม่นะเจ้านะคะ ใครอยู่เชียงใหม่นะคะ ก็เจอกันในงานสัมมนา ซึ่งเราจะไปสอนสดตัวเป็นๆนะคะ สอนสดตัวเป็นๆที่เชียงใหม่เลยนะคะ ไอชิโมกุ Smart Money Concept ไอ เอส ไอ การสร้าง อี เอ จาก เอ ไอ โอ้โห โคตรคุ้ม โคตรเข้มนะคะ ใครสนใจจัดเลยนะคะ เอ่อ คุณหนูเมย์นะคะ วันนี้ซื้อได้ไหมคะ โอ้ แสดงว่าไม่ได้ฟังที่เราอธิบายใช่ไหม แสดงว่าเพิ่งเข้ามาใช่ไหมนะคะ ก็เข้าใจได้ เข้าใจได้ เดี๋ยวจะสรุปนะคะ โอเค บวกพันจุดจุกๆ อ่า นะคะ อ่ะ มาเริ่มก่อนนะคะ ต้องบอกว่ามุมมองในการเทรดยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะคะ ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้น เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในวันนี้ย่อรับนะคะ ย่อรับซื้อได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องมี stop loss ทุกครั้งแหละ มันไม่มีใครแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะคะ จุดย่อรับที่สวยงาม สามเจ็ดสี่ห้า สามเจ็ดสองแปด สามพันเจ็ดร้อย โอเค ตามนี้นะคะ แผนนะคะ เพื่อนๆลองไปสร้างแผนด้วยตัวเองนะคะ ส่วนในห้องเทรดของ KruJeab นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งแผนเทรดเข้าไปในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่รอดูท่าทีก่อน ไม่รู้ว่าคันมือจะพาไป ที พี หรือเปล่า แต่เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงนะคะ เอ้า โอเค สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาพูดคุยกันนะเพื่อนๆนะคะ อ่ะ คุณหนูเมย์อธิบายแล้วชัดเจนนะ ก็ตามนี้เลย แต่จริงๆในห้องน่ะเข้ามาแล้วที่ สามเจ็ดห้าศูนย์ อืม แอบเข้ามาแล้วนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใน TikTok นะ ที่ ที่ฟังแล้วก็แบบ เอ้ย ห้องอะไร ห้องอะไร เราต้องบอกว่าห้องของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่ได้เสียเงินอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามหรือว่าทักมาในช่องทางที่เพื่อนๆสนใจก็ได้นะคะ เอ้า สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีมีกำไรกับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ไปละ สวัสดีค่ะเออ เดี๋ยวเจอกันช่วงค่ำคืนด้วย สามทุ่มครึ่งนะคะ เจอกันได้นะจ๊ะ ไปละ <laughs>